ของสะสมทั้งสองประเภทที่ผมชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจานเชิงดินเผาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสลักดุลเนี่ยสื่อให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งของประเทศไทยของเราเนี่ยในอดีตได้เป็นอย่างดี จานเชิงนี่ชื่อตรงๆเลยก็คือจานกับเชิงผลิตขึ้นจากประเทศจีนตอนใต้ทำด้วยดินเผาอุณหภูมิต่ำเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีความแกร่งถึงขั้นเซรามิกบางทีเราจะเรียกกันว่าพวกเครื่องปังเคยคนไทยเราเนี่ยนิยมสั่งมาใช้เป็นภาชนะใส่อาหารเรียงเป็นสำรับมีทั้งเขียนลวดลายแบบจีนลายผักกาดซึ่งอันนี้ก็เป็นที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ห้าไอ้เจ้าลายกลีบบัวอันนี้เนี่ยนะครับก็คงจะได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมรที่ทำเป็นกลีบบัวแปดแฉกเป็นลวดลายที่ถูกต้องตามรสนิยมของคนไทย นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยอาจจะต้องออกแบบลวดลายแล้วก็ส่งไปให้ ประเทศจีนเป็นผู้ผลิตในอดีตเนี่ยประเทศไทยของเรานี่น่าจะเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของเศรษฐกิจมากจนกระทั่งเราสามารถสั่งซื้อแล้วก็นำเข้ามาได้ จานเชิงดินเนี่ยกำหนดอายุอยู่ก็มีตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายไล่ลงมาจนถึงประมาณรัชกาลที่ห้านะครับหลังจากรัชกาลที่ห้าแล้วเนี่ยเรามีความเจริญเรามีการพัฒนาและมีการติดต่อกับโลกตะวันตกภาชนะจานชามแบบฝรั่งก็เริ่มเข้ามาในปัจจุบันนี้จานเชิงก็กลายเป็นประเภทหนึ่งของของสะสม สำหรับเรื่องของตลับเงินเนี่ยนะครับในสมัยโบราณเนี่ยคนไทยเราก็นิยมรับประทานหมากเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีเช่นหมากประจำตัวก็จะมีตลับเนี่ยไล่ขนาดเราเรียกว่าเป็นเถาใหญ่กลางเล็กแต่ละใบก็จะมีหน้าที่ใช้สอยแตกต่างกันขนาดนี้บางทีก็จะใส่พวก หมากแห้งยาเส้นยาสูบหรืออะไรต่างๆอุปกรณ์ในการรับประทานหมากทั้งหมดก็จะอยู่ในตลับเหล่านี้ วัสดุส่วนใหญ่แล้วทำจากโลหะที่เป็นเงินแล้วจากนั้นก็ใช้การ สลักดุลก็จะมีการขึ้นรูปให้เป็นทรงตลับก่อนแล้วก็สลักดุลจากด้านในเพื่อให้ลายต่างๆเนี่ย มันลอยตัวนูนขึ้นมาจากนั้นก็เป็นการเดินเก็บรายละเอียดด้านนอกความสามารถของช่างแต่ละคนก็อยู่ที่ว่าสามารถทำลายให้นูนมากแค่ไหนนะครับเพราะยิ่งนูนมากก็ต้องยิ่งระมัดระวังมากเพราะว่ามันอาจจะทะลุได้ การรับประทานหมากเนี่ยก็อาจจะหายห่างไปสักเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา วัฒนธรรมการรับประทานหมากก็ ห่างหายไปนานพอสมควรอย่างน้อยก็คือประมาณสักสองชั่วอายุคน อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการรับประทานหมากก็กลายเป็นของสะสมไปในปัจจุบัน